นะครับ แล้วก็ขอทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ที่มีโอกาสได้พูดถึงผ้ายันต์โคโตฮูนะครับผ้ายันลุยไฟย้อนยุคนะครับ ที่ผมเป็นคนจัดสร้างขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ บริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับ รวมถึงตำนานต่างๆ ที่ผมขออนุญาตเล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบว่าถ้าเป็นก่อนปี 2540 ผมพอจะทราบนะฮะจากท่านคุณตาอากูสีคุณพ่อคุณแม่คุณน้านานะครับ หรือว่าประวัติศาสตร์ต่างๆ ที่ สมัยก่อนที่โต๊ะน้ำชาที่มีการ มีสั่นนะฮะเมื่อปี 2506 2509 ใช่ไหมครับ ก็ได้คุยกับคุณน้านาหลาย ๆ ท่านท่านก็ทันนะฮะตอนนั้นท่านก็ยังเด็ก ๆ อยู่ท่านทันในเหตุการณ์ ท่านก็ยังวิ่งเข้าไปดูที่ศาลนะฮะหรือว่าเหตุการณ์อะไรต่างๆนะครับ หรือว่าผ้ายันต่างๆนะครับ มีมากมายเลยนะครับ วัตถุมงคลขององค์อากงนะครับ มีมากมายเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าบางทีผมก็แอบน้อยใจนิดนึงนะครับ แต่ผมโอเคนะครับ เพราะว่าบางที มีท่านลูกศิษย์นะฮะบางท่านก็นำรูปภาพของผมนะฮะมาใช้ในเพจต่างๆ ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็จะมีคนเข้ามานะครับ หรือว่าประชาชนเข้ามา แสดงความคิดเห็นนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับมีเพื่อนมาบอกทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่ามีคนมาแชร์มาพูดอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับอย่างผ้ายันที่ผมเป็นคนจัดสร้างใช่ไหมครับ แต่ผมก็เล่าถึงตำนานที่มันเป็นแบบยุคต้นนะครับ ยุคจับเก่งแปะซึ่งท่านมีองค์ประทับขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับ แล้วก็ผ้ายันบางอย่างนะครับ ก็มีการลงอักษรจีนนะครับ โดยอากูซีนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นพี่ชายบุญธรรมคุณแม่ด้วยนะครับ ในยุคก่อนนะฮะก็มีการออกผ้ายันมากมายเลยนะครับผ้ายันกระดาษนะฮะที่เป็นกระดาษแล้วก็มีตาประทับก็มีนะครับ หรือว่าผ้ายันผ้านะฮะก็เป็นผ้าสีเหลืองๆแล้วก็มีตาประทับก็มีหรือผ้ายันชัยสิงเอียวฮูที่ผมเป็นคนจัดสร้างแบบย้อนยุคที่ให้กูสีช่วยเขียนนะครับผ้ายันผมใช้เป็นผ้ายันองค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอู และท่านเทพเจ้าชัยสิงเอียย้อนยุคนะครับ ที่ผมจัดสร้างแต่สมัยก่อนเป็นชัยสิงเอียวฮูที่เป็นยุคที่อากูสีลงอักขระนะฮะลงอักษรภาษาจีนสวยมากๆเลยนะครับ ผมก็ไปขอให้ท่านเขียนต้นแบบให้เพราะผมกลัวว่า ถ้าผมไม่ทำนะฮะแล้วบางที วัตถุมงคลขององค์อากงตกทอดมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลนแล้ว ไม่มีใครทราบว่าเป็นของที่ในใครเป็นคนจัดสร้างใช่ไหมครับ ผมก็รวบรวมเรียบเรียงแล้วก็นำเสนอใช่ไหมครับ ซึ่งก็จะมีท่านผู้ฟังที่อาจจะเป็นท่านลูกศิษย์บางท่านที่ท่านไปรับข้อมูลมาจากท่านเป็นแหล่งข่าวของท่านที่บอกว่าไว้ใจได้ก็บอกว่าอย่างผ้ายันที่ศาลก็จะมีแบบที่เป็นกระดาษใช่ไหมครับที่มีตา ที่มีแบบตาประทับใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนใครจะไปจัดสร้างยังไงที่ไหนอะไรเงี้ยก็คือท่านก็เหมือนกับให้คำแนะนำใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็ได้เรียนถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับทราบถึงตำนานผ้ายันผมก็บอกว่าถ้าเป็นแบบย้อนยุคเนี่ยผมเป็นคนจัดสร้างแต่ถ้าเป็นยุคต้นเนี่ยก็เป็นเหมือนกับออกที่ศาลนะฮะก็อาจจะมีลูกศิษย์ช่วยกันใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้ามาบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่ของศาลเลยผมก็แปลกใจนิดนึงเพราะว่าอย่างน้อยๆก็อาจจะลูกศิษย์เนี่ยฮะอาจจะนำเงินหรือว่าร่วมกันไปซื้อผ้าสีเหลืองมา ซื้อพู่กันจีน ซื้อน้ำหมึกสีดำใช่ไหมครับอากูสี ช่วยลงอักขระอาเหล่ากูอีกท่านหนึ่งช่วยลงอักขระหรืออะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็ มีพิธี องค์ประทับของจับเก่งแปะที่ท่านมีองค์ประทับขององค์อากงนะครับก็ทำพิธีช่วยเสริมบารมีให้ใช่ไหมครับก็ออกแล้วก็แจกจ่ายให้ท่านลูกศิษย์หรือว่าพยันปออิ๋วเพ่งอังฮูใช่ไหมครับสมัยก่อนอย่างศาลเจ้าพ่อกวนอูก็จะมีแบบที่เป็นกระดาษแบบใหญ่กับแบบเล็กใช่ไหมครับผมก็โชคดีที่ได้เห็นทั้งสองแบบเลยนะครับแบบเล็กนี่เห็นหลังสุดเลยใช่ไหมครับถ้ามีโอกาสก็ได้มีโอกาสได้เคยนำมาลงทางเพจของผมแล้วนะฮะที่ทางเพจของผมก็เป็นเพจพยันนะฮะ ขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูนะฮะผมก็จัด นำลง เรียนประวัติต่างๆรวมถึงประวัติการ ที่ผมถวายประวัติของทางศาลใช่ไหมครับผมก็รวบรวมเรียบเรียงขึ้นมาใช่ไหมครับก็ได้จากความกรุณาจากอากูศรีที่เคยจัดทำเป็นกระดาษโรเนียวมันในช่วงหลายสิบปีแล้วนะครับเสร็จแล้วก็อย่างที่คุณมีงานแห่ท่านเทพเจ้านะครับที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูที่มีการบูรณะแล้วก็มีการแห่เทพเจ้าด้วยนะครับประมาณมีตั้งแต่ปี 2536 37 38 39 ใช่ไหมครับแต่ว่าประมาณปี 2537 นะครับที่คุณพ่อขอให้คุณอารัฐกรอัสดรเทยุทธนะฮะที่ท่านเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับช่วยส่งพี่ๆนักข่าวช่างภาพนะครับแล้วก็มา ตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ด้วยใช่ไหมครับก็รวบรวมเอาข้อมูลต่างๆมาแล้วก็มาตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ด้วยใช่ไหมครับหลังจากที่ผมขออนุญาตจัดสร้างผมก็รวบรวมทั้งกระดาษโรเนียวที่เป็นประวัติของทางที่อากุศรีจัดสร้างที่ศาลใช่ไหมฮะที่อยู่ที่ศาลแล้วก็เอาหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจฉบับดังกล่าวที่มีการตีพิมพ์ถึงงานเทศกาลแห่ท่านเทพเจ้าครั้งที่2ในการบูรณะและปิดทององค์อากงที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสานผมก็มารวบรวมเรียบเรียงและผมก็จัดสร้างและขออนุญาตถวายปี47ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็มาปี56นะฮะแล้วก็ปี60นะฮะเพราะว่ามันไปตามกาลเวลาใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างผ้ายันนะฮะก็จะมีหลายยุคมาฮะวัตถุมงคลก็มีหลายหลายอย่างมากเลยนะครับแล้วก็เป็นของหวงแหนของท่านลูกศิษย์มากๆเลยใช่ไหมครับซึ่งถ้ามาถึงณยุคปัจจุบันนี้แล้วก็บอกว่าทุกอย่างไม่ใช่เป็นของที่ศาลผมก็เลยรู้สึกว่า ผมก็แอบน้อยใจนิดนึงว่าจริงๆก็ออกจากที่ศาลหรือว่าจะเป็นลูกศิษย์จากเหมือนกับผมอะฮะใครผมก็ได้เรียนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบก่อนหน้าแล้วว่าผมเป็นคนจัดสร้างนะฮะแบบย้อนยุคนะฮะแต่ว่ามีเพื่อนๆหลายๆท่านท่านกัลยาณมิตรท่านลูกศิษย์บางท่านที่เอารูปไปมาลงในเพจอื่นใช่ไหมครับก็จะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ใช่ไหมครับก็เหมือนกับ ผมก็ไม่ได้ไปแก้ต่างใช่ไหมครับก็เหมือนกับปิดประตูตายเลยว่าสิ่งที่เอามาลงเนี่ยกลายเป็น ทางศาล ที่ท่านไปสืบหาข้อมูลมาเป็นอย่างนี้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 ก็กลายเป็นตีตกข้อมูลของผมหมดเลยซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะออกมาแก้ข่าวอะไรได้ผมก็ได้แต่นำมาลงทางเฟซบุ๊กของผมเพจของผมเว็บไซต์ของผมหรือว่าช่องทางของผมอีกช่องทางหนึ่งนะฮะแต่ว่าทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของท่านผู้ฟังท่านผู้ชมท่านลูกศิษย์ท่านลูกหลานอีกครั้งหนึ่งนะครับในการพิจารณาเพราะอย่างผมก็ ขออนุญาตแจกด้วย ปราศจากการรับเงินอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นผ้ายันลุยไฟโคโตฮูย้อนยุคหรือว่าผ้ายันองค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูและท่านเทพเจ้าไฉสิงเอียย้อนยุคที่ผมจัดสร้างรุ่น1และรุ่น2นะฮะแล้วก็อย่างหลังสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะก็มีท่านลูกศิษย์เพิ่งได้รับไปท่านก็ดีใจมากๆเลยนะครับท่านยังส่งรูปมาท่านพับไว้สำหรับจะเลี่ยมไว้อาราธนาขึ้นคอแบบพลาสติกกันน้ำ3ชั้นเลี่ยมขึ้นคอผมว่ากราบสาธุสาธุสาธุท่านด้วยนะครับก็เลยขอใช้ช่องทางนี้ในการช่วยเผยแพร่บารมีขององค์อากงในยุคของอาจารย์เข่งแปะอีกยุคหนึ่งนะครับแล้วก็มีประวัติศาสตร์ต่างๆที่พอจะทันในยุค 2540 นะครับเวลาหมดแล้วนะครับผมและป่าวุฒิต้องขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกราบสวัสดีครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮานะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว 90.5 ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
พบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงขอขอบพระคุณนะคะ